ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแพมด้วยนะคะ ไปหาสเก็ตด้วยกันเลยค่ะ สเก็ตกันค่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะ
สเก็ตเซฟ
เซิร์ฟสเก็ต <laughs> ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกน้องๆคิดว่าอะไรคะที่พี่ แพมใส่ชุดอย่างนี้
วันนี้หนูใส่ชุดอะไรคะทำไมต้องใส่อย่างนี้คะใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
ใส่ป้องกันแขนตรงนี้กันกระแทก
ค่ะ
แล้วก็มีตรงนี้ ซึ่งหนูเจ็บตรงนี้หนูก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้
อ่า
ไอ้จริงเราไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็ได้นะคะ
อืม
ใส่แบบลอดขาไปในนี้ก็ได้
ค่ะ
ค่อยไปอยากให้บอร์ดเลี้ยวมันเลี้ยวไปทางไหนกดน้ำหนัก หมุนไหล่หมุนไหล่อย่างนี้อยากให้บอร์ดเลี้ยวหมุนไหล่ ยืนได้แค่น็อตห้ามเกินน็อต โอเค เอาขาหลังขึ้น ขาหลังขึ้นปึ๊บ
ว้า
ขา
วเอาแบบนี้ไปก่อน
เอามา
<laughs> น้องขึ้นเซิร์ฟได้แล้วอ่ะ น้องขึ้นบอร์ดได้แล้วอ่ะโอ้โหน้องขึ้นบอร์ดได้แล้วอ่ะ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกค่ะ
น้องขึ้นบอร์ดได้แล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห
ไป
น้องขึ้นบอร์ดได้แล้ว